สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Niramon Aurai นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับใบอนุญาตผู้สอบบัญชีนะคะ ใบอนุญาตผู้สอบบัญชี CPA และ TA ต่างกันอย่างไรนะคะ 1. ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหรือ CPA นะคะ ก็คือผู้ที่มีการขึ้นทะเบียนและได้รับใบอนุญาตจากสภาวิชาชีพบัญชีนะคะ มีสิทธิ์ในการรับรองและตรวจสอบบัญชีของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ทุกขนาดทุกประเภท ไม่จัดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ส่วน 2 ก็คือผู้สอบบัญชีภาษีอากรนะคะ หรือ TA ก็คือผู้ที่มีการขึ้นทะเบียนและได้รับใบอนุญาตจากอธิบดีการจากกรมสรรพากรนะคะ มีสิทธิ์ในการรับรองและตรวจสอบเฉพาะห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่มีขนาดเล็ก และมีทุนไม่เกิน 5 ล้านบาท และมีสินทรัพย์รวมไม่เกิน 30 ล้านบาท รายได้รวมไม่เกิน 30 ล้านบาทนะคะ จากที่พูดมาทั้งสองข้อนี้ ทุกคนก็พอทราบกันไปบ้างแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ